เสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกมาเข้ารูปสวยงาม ตามทรงเดิมแบบนี้เลยนะครับ ผมสั่งผ้าหุ้มเบาะมานะครับ แบบที่ผมสั่งเนี่ย จะเป็นแบบ ไม่ได้หุ้มทั้งเบาะ นะครับ เพราะว่า ต้องการให้ Airbag ของเบาะเนี่ยยังทำงานได้อยู่นะครับ ก็เลยจะเว้นส่วนที่เป็น Airbag ไว้ก็เลยจะเป็นหุ้มเฉพาะส่วนที่เราสัมผัสเยอะๆนะครับ แล้วก็จะไปปิดตรงทับไอ้ตรงสีขาวนะ ตรงเบาะในรถที่เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ กองใหญ่ตรงนี้1กองนะครับ กองเล็กนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นหัวหมอนแหละนะครับ แล้วก็ ในถุงเนี่ยก็จะเป็น คิดว่าน่าจะเป็นตัวเกี่ยวนะครับ ผมแยก ชุดเกี่ยวเบาะนะครับ ที่อยู่ในถุงออกมา มันจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะครับ แบบนี้นะครับ จำนวนก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันว่า มันเอาไปเกี่ยวตรงไหนใช้ยังไงนะครับ สำหรับตัวหนังของเขานะครับ ลักษณะเนี่ยเหมือนสัมผัสเหมือนเบาะของรถ Atto 3 ของเราทุกอย่างเลยนะครับ เหมือนเลยนะครับ สีก็เหมือนนะ แต่มีข้อที่ผมสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ด้านที่เขาให้เราใส่จริงๆเนี่ยเขาจะให้ใส่ด้านนี้นะครับ เนื่องจากมี คำว่า build your dreams อยู่ด้านนี้นะครับ แต่ด้านนี้สัมผัสจริงๆเขาจะคล้ายๆหนังกลับ คล้ายๆหนังกลับ จะไม่สัมผัสเดียวกับ หนังติดรถ Atto 3 ละนะครับ ก็เป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ แต่ ถ้าอยากจะใส่เอาด้านนี้ ซึ่งจะสัมผัสเดียวกับในรถเนี่ย มันก็ใส่ได้นะ เพียงแต่ว่ารอยเย็บเขาจะไม่เรียบร้อยเท่าด้านนี้เท่านั้นเองนะครับ รอยเย็บด้านที่เป็นหนังคล้ายๆหนังกลับเนี่ยจะเรียบร้อยกว่านะครับ แต่สามารถใส่สลับได้นะครับ ใส่ด้านนี้ขึ้นก็ได้ นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปใส่แล้วเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ดูสภาพรวมๆของรถผม ที่ใช้งานไป 20,000 กิโลนิดๆแล้วนะครับ สภาพเบาะยัง ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ไม่เปื้อนด้วยนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แต่ผมก็อยากจะถนอมเขาไว้นะครับพอดีไปเจอ ตัวหุ้มเบาะตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ อันนี้ผมลองใส่ชิ้นที่น่าจะง่ายสุดแล้วก็คือตรงหัวหมอนนะครับ ที่ผม ตั้งข้อสังเกตไปนะครับว่าเขาจะเป็นหนังสองด้านเนี่ยด้านเนี้ย จะเหมือนกับ ของรถเดิมนะครับเนี่ย สัมผัสเหมือนกันเลยนะครับ แต่ เขา เหมือนจะให้เราเอาด้านนี้ออกซึ่งจะคล้ายๆหนังกลับเนี่ยจะชัดหน่อยนะครับ ซึ่งพอเอามาติดตั้งแล้วเนี่ยจะเข้าใจเหตุผลละเพราะว่าถ้าเอาด้านที่เป็นสัมผัสเหมือนกับหนัง รถเนี่ยมาเจอกับหนังเดิมของรถเนี่ยเขาจะอยู่นะครับเขาจะฝืด ไม่ขยับ เขาจะแน่นนะครับ ก็เข้าใจเหตุผลละมันจะได้ดูกระชับแล้วก็ไม่ลื่นไปลื่นมานะครับถ้าเอาด้านหนัง ที่เหมือนกับหนังรถเนี่ยเข้าหากัน นะ อันนี้ก็สวมเข้าไปแบบนี้เลยนะครับคล้องเข้าไปนะครับ แล้วมาจัดการกับชายข้างล่างเขาตรงนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ยัดเข้าไปในเบาะนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำ สุภาพสตรีที่เล็บยาวนะครับโอกาสเล็บหักสูงนะครับ ยัดเขาเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับยัดเขาเข้าไป แล้วก็ไปยึดเขาข้างหลังนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มามุดข้างล่าง ของเบาะ คู่หน้านะครับเพื่อที่จะล้วงเอา ที่เบาะด้านหลังของเบาะคู่หน้านะครับตรงนี้เขาจะแกะออกมาได้นะครับ นี่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับแกะออกมาได้นะครับสองข้าง แกะออกมาเพื่อที่จะเปิดชิ้นนี้ นะครับเปิดชิ้นนี้ เพื่อที่จะเห็นด้านล่างเขาเพื่อจะหาตำแหน่งยึดของขอเกี่ยวนี้นะครับ สำหรับด้านหน้าของเบาะคู่หน้านะครับผมจะใช้ตัวยึดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หัวใจเลยคือตัวนี้นะครับ ซึ่ง พอใช้ครบ เบาะคู่หน้าเนี่ยไอ้ขอเหล็กเนี่ยจะครบ8ตัวคือหมดพอดี นะครับ ส่วนเบาะหลังที่ดูเหมือนจะง่ายกว่านะครับ ก็คือถอดหัวหมอนออกมานะครับแล้วเอานี่คล้องเข้าไปทีนี้ตรงนี้ต้องพยายามยัดเขาเข้าไปนะครับให้ดำๆเนี่ย หนีบเขาอยู่ไม่ใช่ว่า ลอยอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยต้องบีบเข้าไปนะครับ บีบเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วเก็บขอบ ให้มันออกมาแบบนี้นะครับ ครับ ก็ถือว่า หุ้มเรียบร้อยนะครับ อย่าเรียกว่าหุ้มเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ได้เต็มพื้นที่นะครับ ส่วนที่เขายังไม่ได้ครอบอยู่ก็มีอย่างตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยยังเป็นของเดิมนะครับ เป็นของเดิมนะครับ เรียกว่าเหมือนเราใส่ผ้ากันเปื้อนดีกว่านะครับ เพราะว่ามีบางส่วนที่ยังไม่ได้ครอบทั้งหมดแต่ตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ผมเพราะว่า ผมต้องการให้ Airbag ของเบาะยังทำงานได้อยู่นะครับเห็นว่า Airbag ไม่ได้ถูกปิดนะครับถ้ามี เหตุสุดวิสัยเนี่ยตำแหน่งเนี้ย ตะเข็บเนี้ย Airbag เขาจะออกมาเขายังออกได้ไม่มีอะไรไปขวางเขานะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย การที่เขา กันเปื้อนเฉยๆเนี่ยมันก็เข้ารูปได้ดีนะ ก็ยังดูเข้ารูปอยู่นะครับดูไม่หลวมโคร่ง ซึ่งอันนี้ผมกังวลมากเลยนะครับแต่ปรากฏว่างานออกมาโอเคเลยนะครับ ที่แอบห่วงก็คือส่วนที่เป็นสีขาวเนี่ย นะครับเนื่องจากตัวเลือกในตลาดตอนนี้มันไม่ได้มีสี ที่มืดกว่านี้สำหรับโทนนี้นะครับ ใจผมเนี่ย คิดว่าถ้าเขาทำตรงนี้เป็นสีเข้มกว่านี้สักหน่อยหรือจะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันเนี่ย น่าจะขายได้ดีเชียวแหละนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าถ้ามันดำขึ้นมาจริงๆเปื้อนขึ้นมาจริงๆเนี่ย เดี๋ยวผมก็ไปให้ร้านเบาะเขาเปลี่ยนชิ้นนี้ก็ได้หรืออาจจะย้อมก็ได้ นะครับเอาไว้ให้มัน มีปัญหาเรื่องความเข้มก่อนเรื่องการเปื้อนก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับด้านหลังของเบาะหน้านะครับก็ จะเห็นเหมือนมีอะไรคาดแบบนี้นะครับ ก็ ส่วนตัวผมก็ดู อาจจะดูว่ามันมีเพิ่มมาจากเดิมสักหน่อยนะครับเนื่องจากมันเป็นสีสว่างตรงนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับโดยรวมก็โอเคแหละนะครับดูไม่เทอะทะ อะไรนะครับอย่างที่บอกนะครับถ้าชิ้นนี้มันเปื้อนเนี่ยผมไปให้ร้านเบาะเปลี่ยนเป็นสีเข้มซะก็จบหรือผมอาจจะซื้อน้ำยาย้อมหนัง มาย้อมให้สีเขาเข้มก็น่าจะทำได้ไม่ยากนะครับ สำหรับเบาะหลังนะครับ โดยรวมก็โอเคนะครับจะมีชิ้นที่เป็นสีขาวอยู่แค่ตรงขอบตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้เดิมที่เป็นสีอ่อนสีขาวเนี่ยก็ถูก ไอ้กันเปื้อนเนี่ยนะครับเหมือนผ้ากันเปื้อนเนี่ยปิดเรียบร้อยนะครับ แต่ข้อสังเกตของผมก็คือชิ้นนี้เขาไม่มีนะ สำหรับเบาะกลางเนี่ยไม่มีอะไรมาให้เลยนะครับ มีแค่ส่วนนั่ง แต่ส่วนพิงไม่มีนะครับส่วนพิงจะมีแค่เบาะ คนนั่งซ้ายขวานะครับแล้วก็ การยึดติดของเบาะหลังเนี่ยเอาเข้าจริงตอนแรกผมคิดว่าจะทำได้ง่ายนะครับแต่เอาจริงแล้วปรากฏว่าการเกี่ยวขอ เกี่ยวยากมากนะครับ เนื่องจากมันติดขอบของชั้นวางที่เขา ทำให้มันปรับระดับได้ด้านหลังนะครับ ก็สรุปว่า ทำไม่ได้ผมทำไม่ได้แล้วกันนะครับ ถ้าจะทำได้จริงๆก็คงต้องถอดเบาะออกไปแล้วไปเกี่ยว ให้ตรงเนี้ย ด้านหลังเขายึดแน่นเหมือนเบาะหน้านะครับ ก็โดยรวมผมจะใช้ไปแบบนี้แล้วกันนะครับสำหรับเบาะหลังผมคงไม่ไปถอดเบาะออกนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะรถผมไม่ได้มีคนนั่งหลัง มากสักเท่าไหร่นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ สำหรับงาน กันเปื้อนนะครับไม่ได้หุ้มทั้งเบาะนะครับ Airbag ยังทำงานได้อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ติดตั้งเองได้ง่ายนะครับไม่ต้องไปร้านเบาะ แต่ไม่แนะนำสำหรับคนที่เล็บยาวนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆเท่านี้นะครับเพราะว่าเขาไม่มีคู่มือติดตั้งมาให้ผมก็แนะนำว่ามันทำยังไงนะครับขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะครับ